ตเนื้อย่าง ต้นตำรับโคขุนย่างรสเด็ดลงทุนง่ายกำไรดีไม่มีค่าแฟรนไชส์อุปกรณ์พร้อมขายลงทุนเริ่มต้นเพียง สามพัน บาท ตเนื้อย่างแบรนด์เนื้อโคขุนย่างเสียบไม้อันดับหนึ่งของไทย เป็นธุรกิจขายง่ายกำไรดี สร้างงานสร้างอาชีพมาแล้วกว่า สี่ร้อย สาขาทั่วประเทศ ด้วยรสชาติที่เด็ดอร่อยไม่เหนียวไม่ต้องมีน้ำจิ้ม ทำให้มีกำไร สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไม้ เนื้อโคขุนย่างรสเด็ดตเนื้อย่าง มีหลายรสชาติให้เลือก เช่นรสซอสพริกเกาหลี ใช้เนื้อโคขุนเกรดพรีเมียมหมักด้วยซอสพริกเกาหลีสูตรพิเศษ หรือซอสตอส หอมพริกกระเทียมรสชาติเข้มข้นจัดจ้าน สูตรต้นตำรับสูตรพริกไทยดำ ไม่เหนียวอร่อยโดยไม่ต้องมีน้ำจิ้ม จุดเด่นคือผู้ขายไม่ต้องเสียบไม้เอง แค่ยืนย่างแล้วนับเงิน ฟรีไม่มีค่าแฟรนไชส์หรือค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้น ตอนนี้มีตัวแทนจำหน่ายและสาขากว่า สี่ร้อย แห่งทั่วประเทศ ขายง่ายลงทุนน้อย เก็บรักษาง่าย พร้อมสอนวิธีการย่าง เทคนิคการจัดหน้าร้าน และแนะนำวิธีการเลือกทำเลขายดีให้ฟรี งบการลงทุนมี สาม ชุดดังนี้ หนึ่ง ชุดทดลองขายราคา สามพัน บาท สิ่งที่จะได้รับคือ เนื้อโคขุนติดมันจำนวน ห้าร้อย ไม้ ไวนิลขนาด หนึ่งร้อยคูณแปดสิบ เซนติเมตร สติกเกอร์ติดป้ายตั้งโต๊ะ สอง ชุดขายจริงราคา หกพัน บาท สิ่งที่จะได้รับดังนี้ หนึ่ง เนื้อโคขุนติดมันพร้อมขายจำนวน หนึ่งพัน ไม้ สอง ป้ายไวนิลตเนื้อย่างขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบคูณหนึ่งร้อย เซนติเมตร จำนวน หนึ่ง ผืน สาม ป้ายไวนิลตเนื้อย่างขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบคูณสามสิบ เซนติเมตร จำนวน หนึ่ง ผืน สี่ ป้ายธงญี่ปุ่น สอง ด้านขนาด ห้าสิบคูณหนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร จำนวน หนึ่ง ผืน ห้า สติกเกอร์ติดป้ายตั้งโต๊ะจำนวน สอง แผ่น สาม ชุดมืออาชีพราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สิ่งที่จะได้รับคือ หนึ่ง โครงเหล็กคีออส หนึ่ง ชุด ขนาด เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร พร้อมป้ายไวนิลบริเวณด้านหน้า สอง ชิ้นทั้งบนและล่าง สอง ป้ายธงญี่ปุ่น สอง ด้าน ขนาด ห้าสิบคูณหนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร จำนวน หนึ่ง ผืน สาม เนื้อโคขุนติดมันพร้อมขาย จำนวน หนึ่งพัน ไม้ สี่ สติกเกอร์ติดป้ายตั้งโต๊ะจำนวน สอง แผ่น สำหรับเรื่องการส่งมอบวัตถุดิบบริการจัดส่งให้ตัวแทน และลูกค้าแฟรนไชส์ทั่วประเทศ ผ่านบริษัทผู้ให้บริการขนส่งเอกชนรวดเร็วทันใจ นำไปทำตลาดและเปิดร้านตเนื้อย่างได้ทันที โดยเนื้อย่างเสียบไม้จำหน่ายให้กับตัวแทนในราคาส่ง หก บาทต่อไม้ ซึ่งตัวแทนสามารถนำไปกำหนดราคาขายปลีกให้กับลูกค้ารายย่อยของท่านเอง ได้ตามความเหมาะสม และในส่วนของลูกค้าแฟรนไชส์รายย่อยสามารถนำไปย่างขายได้ เริ่มต้น สิบถึงสิบห้า บาทต่อไม้ ตเนื้อย่างการันตีหากผู้ลงทุนได้ทำเลย่านชุมชนหรือมีคนพลุกพล่าน เช่นตลาดนัดประจำในท้องถิ่น ถนนคนเดิน ย่านตัวเมือง ย่านธุรกิจ ย่านการศึกษา หรือแม้แต่งานอีเวนต์หรืองานวัดตามเทศกาล ยอดขายวันหนึ่งหรือคืนหนึ่งจะไม่ต่ำกว่า ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ไม้อย่างแน่นอน สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า เจ็ด สอง สี่ ห้า หนึ่ง และ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ไลน์ ไอ ดี ตอบีฟกิล FACEBOOK ตอบีฟกิล